กลุ่มศิลป์ประยุกต์ โรงเรียนหนองตากยาตั้งวิริยราชบำรุง
พวกเรากลุ่มศิลป์ประยุกต์จากโรงเรียนหนองตากยาตั้งวิทยาราชบำรุงค่ะ
วันนี้พวกเรากลุ่มศิลป์ประยุกต์จากโรงเรียนหนองตากยาตั้งวิทยาราชบำรุง จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากกาบมะพร้าวค่ะ
อันนี้คือผลิตภัณฑ์ตัวอย่างที่เราได้ทำมานะครับ
และนี่คือสวนมะพร้าวของคนในชุมชนของเราเองค่ะ เราจะเก็บกาบมะพร้าวนี้ไปทำความสะอาด ก่อนที่เราจะนำมาสร้างผลิตภัณฑ์ เป็นผลิตภัณฑ์จากกาบมะพร้าวของเรานั่นเองค่ะ
บางคนที่ชอบในลักษณะของโคมไฟเราก็สามารถออกแบบให้ได้ค่ะ บางคนที่ชอบปลูกต้นไม้ เราก็สามารถนำต้นไม้มาตั้งบนผลิตภัณฑ์กาบมะพร้าวของเราได้ค่ะ
ขั้นตอนการสร้างงานของเราจะเป็นไปอย่างเรียบง่าย เราจะให้อิสระตัวเองในการสร้างสรรค์ผลงานในแบบที่ตัวเองชอบ และแบบที่ลูกค้าสนใจค่ะ
ติดตามผลงานของพวกเราได้ที่ กลุ่มศิลป์ประยุกต์จากโรงเรียนหนองตากยาตั้งวิทยาราชบำรุงค่ะ
ฝากผลงานจากความตั้งใจของกลุ่มศิลป์ประยุกต์ จากโรงเรียนหนองตากยาตั้งวิริยราชบำรุงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ